เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือ ยืดยกโคนนะคะ ใส่โลนะคะ โลก็จะมีหลายสีหน่อยนะคะ ใช้ได้ค่ะ มีสีแดงกับสีส้มเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลสำหรับยกโคนที่ผม สั้นนะคะ ผมที่ ไปยืดที่ไหนมาไม่รู้มันขาดนะคะ ธนพรก็เลยใช้นะคะ ใช้โลเล็กนะคะ อันนี้เป็นกิ๊บยกโคนนะคะ 2 อัน มันจะขาดอยู่ช่วงเดียวค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นโลใหญ่นะคะ วาง โคนจะได้แบบพองนะคะ ยืดวอลลุ่มนะคะ ยกโคน ถ้ายกโคนวอลลุ่มก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นเทคนิคดีๆมาบอกนะคะ เพื่อนๆใส่น้ำยาโกกรอบที่2นะคะ ค่อยใส่โลแบบนี้นะคะ ใส่รอบที่2น้ำยา ล็อกนะคะ น้ำยาล็อกให้ความยืดนะคะ มันพอง มันโต ตรงโคนนะคะ ยืดยกโคนที่เขาเรียกนะคะ แต่ไม่ดัดปลายวอลลุ่มนะคะ อันนี้เอาปลายตรงนะคะ จะเป็นปลายเรียบ ใส่น้ำยาโกรก เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ ยายืดนะคะ หลังจากยืดเสร็จแล้วนะคะ โกรกเสร็จแล้วก็จะไปบำรุงเนี่ยค่ะ ที่เตียงด้วย ตัวล้างสารนะคะ เคมีนะคะ หมักอีก5นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก แล้วก็มาเป่าแห้ง เป่าได ก็เรียบตรงสวยเนียนแล้วค่ะ นี่ยืดยกโคนนะคะ อันนี้สวยงามเลย ผมก็จะได้ความเป็นวอลลุ่ม สวยๆเลยค่ะ สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูคลิปชมคลิป ให้ธนพรนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ธนพร ทำผมทุกวันนะคะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ